มิวนิษฐา รีบแจง ปมปล่อยโฮ เพราะคนขับรถติดโควิด สิบเก้า ชาวเน็ตซัดเหมือนโยนความผิดให้ เล่นเอาว่าที่คุณแม่คนสวย อย่างนางเอกสาว มิวนิษฐาถึงกับเครียดหนัก จนปล่อยโฮออกมากลางคลิปเลยทีเดียว หลังออกมาเปิดเผยว่าคนขับรถที่บ้านของตนนั้นติดโควิด สิบเก้า ทำให้รู้สึกกังวลว่าตัวเองจะติดไปด้วย หวั่นจะเป็นอันตรายกับลูกในท้อง ทั้งๆที่เธอและสามีป้องกันตัวเองดีมาก แทบไม่ได้ไปเจอใคร แต่มาเจอคนขับรถที่ติดโควิด ด้านทางไฮโซเซนต์ยังพูดว่าอยากให้คนที่ถ้ารู้ว่าตัวเองมีอาการต้องรีบบอกคนอื่น ถ้ามีความเสี่ยงควรจะบอกกันคนอื่นจะได้ระมัดระวังตัว เพราะเรามีความเสี่ยง เราไม่สบายใจมาก งานนี้ทำให้แฟนๆ ต่างเข้าไปให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลังจากที่มิวและไฮโซเซนต์ตรวจหาเชื้อก็ออกมาว่าทั้งคู่ไม่ติดโควิด สิบเก้า แต่ก็มีอีกด้านที่มีดราม่าเกิดขึ้นมาว่า มีชาวเน็ตเข้าไปถล่มในช่อง YouTube ของสาวมิวกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวเน็ตมองว่าการที่มิวออกมาพูดแบบนี้ เหมือนเป็นการโทษว่าเป็นความผิดของคนขับรถ จากสถานการณ์แบบนี้คงไม่มีใครอยากติดโควิดและไปแพร่ให้กับคนอื่น หลายคนแทบไม่รู้ตัวว่าติดเมื่อไหร่ไปติดมาจากไหน โดยชาวเน็ตยังวิจารณ์แรงว่ารู้สึกแล้วใช่ไหมว่าโรคมันน่ากลัว คุณเอาตัวรอดคนเดียวเพราะมีสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนอื่น ไม่ได้ในสถานการณ์แบบนี้ เพราะยังไงก็ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมอยู่ดี ทำไมไม่เห็นมิวเป็นห่วงว่าคนขับรถจะเป็นอย่างไรบ้าง ได้ที่รักษาหรือยัง โดยล่าสุดวันที่ แปด สิงหาคม หกสี่ หลังจากทัวร์ลงหนักสาวมิวก็ออกมาชี้แจงว่ามิวขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ ที่พี่เซนพูดในคลิปเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าต้องการสื่อสารกัน เพราะคนขับรถมีอาการ มีไข้ และไอ แต่ก็ยังมาขับรถให้คุณพ่อคุณแม่มิวต่ออีกหลายวัน โดยไม่ได้บอกค่ะ มิวไม่โทษเขาเลยนะคะ เพราะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครก็ได้ ซึ่งช่วงที่พี่เขาป่วย เราดูแลรักษาจนหาย มีประกันสังคมที่ทำไว้ให้ด้วยค่ะส่วนเรื่องวัคซีน ได้ให้พี่เขาไปฉีดวัคซีนมาครบสองเข็มสักพักใหญ่แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงพี่เขานะคะ ตอนนี้แข็งแรงเป็นปกติกลับมาทำงานต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ